วันนี้พามาดูพระที่อธิษฐานจิตด้วยมหาจักรพรรดิมนต์ครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถเปลี่ยนภพภูมิเจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมีเป็นที่รักของเทพพรหมยมยักษ์ และพระปริศนาของเราวันนี้ก็คือพระหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสะแก จังหวัดอยุธยา หลวงปู่ดู่นั้นเป็นพระอริยสงฆ์ที่แท้จริงครับ พระท่านที่สร้างแล้วแจกแฝงไปด้วยกุศโลบายทั้งสิ้น ท่านเป็นผู้สอนวิปัสสนากรรมฐานชั้นละเอียดนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เมตตากับคนทุกชนชั้นไม่แบ่งแยก เอกลักษณ์ท่านจะแจกพระถอดพิมพ์เนื้อปูนต่างๆ เป็นกุศโลบายไว้กำทำกรรมฐานตอนทำสมาธิ โดยท่านเมตตาสั่งสอนโดยไม่ไปไหนตั้งแต่ปี 2500 ท่านเลือกที่จะจำพรรษาอยู่ที่วัดโดยที่ไม่ออกไปไหนเลย เพราะกลัวว่าคนมาหาที่วัดจะเสียกำลังใจ แม้ธาตุขันธ์จะทรุดโทรมก็ไม่คิดจะออกไปรักษาที่ไหนนอกวัดเลย จนวาระสุดท้าย ถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโนที่กราบได้อย่างสนิทใจ วัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ที่นำมาวันนี้นะครับ เป็นแม่นางกวักเนื้อผงน้ำมันจุ่มผงพุทธคุณ และตะกรุดทองคำสาลิกาหลวงปู่ดู่ กล่าวว่าวัตถุมงคลของท่านนะครับ สามารถเปลี่ยนภพภูมิเจ้ากรรมนายเวรได้ เสริมบารมีเป็นที่รักของเทพพรหมยมยักษ์ ส่วนพระคาถาจักรพรรดินะครับ ได้แรงบันดาลใจจากชมพูปฏิสูตร การบำเพ็ญการสวดภาวนาพระคาถานี้จะได้ยินทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน จากศัตรูจะกลายเป็นมิตร เป็นพระดีครับที่แคล้วคลาดและเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นอย่างมาก ใครอยากฟังเรื่องราวสนุกและได้ความรู้แบบนี้นะครับ ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ปอนด์ ปานปุย เวลา 3 ทุ่มโดยประมาณครับ เป็นประจำทุกคืนวันพุธ ศุกร์ เสาร์นะครับ แล้วพบกันในไลฟ์สดครับ